ในคลิปต่อไปจะให้ผมสอนรูบิกอะไรดีครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผม สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในช่อง P N T Rubik เจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อครับผม ซึ่งในคลิปต่อไปจะให้ผมสอนรูบิกอะไรดีครับ ผมมีตัวเลือกให้สามตัวเลือกนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ รูบิกอันแรกนะครับ เป็นตัวเลือกที่หนึ่งนะครับผม คือรูบิกสี่คูณสี่นั่นเองนะครับ อ่า สี่คูณสี่ ต่อไปนะครับเป็นรูบิกห้าเหลี่ยมครับ เป็นตัวเลือกที่สองครับ ห้าเหลี่ยม หรือเมกามิงครับผม โอเค ต่อไปครับตัวเลือกที่สามหรือตัวเลือกสุดท้ายก็คือรูบิกงูครับ โอเค ผมมีให้สามตัวเลือกนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าจะให้ผมสอนรูบิกอะไร ระหว่าง สี่คูณสี่ ห้าเหลี่ยม หรือรูบิกงูครับ อ่า สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้แหละครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าคลิปนี้ค่อนข้างสั้นพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าผมแค่มาบอกเฉยๆว่าว่าจะให้สอนรูบิกอะไรดี คือผมก็คิดไม่ออกครับ ก็มีสามตัวเลือก ก็ให้ท่านผู้ชมโหวตแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ